บ้านกลับบ้านเร็ว อ้าวได้แล้วนะครับ ได้หนึ่งตัวแล้วนะครับ ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว ว้าว ตัวเล็กนะครับตัวเล็กนิดเดียว แต่ไม่เป็นไรตัวแรกเราเอาไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ก่อนครับเอาไว้ก่อน <laughs> ได้แล้วได้แล้วนะครับ ได้อีกหนึ่งตัวแล้วนะครับตัวนี้ สองตัว ครับวันนี้ล้านหนึ่งก็มาหาปลานะครับหาปลาเดี๋ยวเรามาดูกัน <laughs> ตอนนี้ได้2ตัวแล้วนะครับสู้ๆนะครับ ปลาที่สระนะครับก็ เอา เหยื่อนะครับเอาเหยื่อด้วยหัวอาหาร ด้วยหัวอาหาร เบ็ดแบบบ้านๆนะครับเบ็ดแบบบ้านๆใช้หัวอาหารแบบนี้ นะ ปักเข้าไปในหัวอาหาร เลี้ยงเอง ทานเองนะครับ วันหยุดนะครับ เมนูอะไรยังไม่รู้นะครับเดี๋ยววันนี้ ล้านหนึ่งจะตกปลาว่าเราจะได้กี่ตัวกัน ได้แล้ว ได้แล้วได้อีกแล้วนะครับ คุณผู้ชมดูสิครับปลาตะเพียน สระนี้มีแต่ปลาตะเพียนนะโอ้โหมัน เข้าไปลึกเลยนะครับ ปลาตะเพียนนะครับ ได้แล้ว3ตัวแล้วนะครับ3ตัวแล้ว เอาอีกเอาอีก เอาชนขากล้องเลยครับตัวนี้ปลาตะเพียน <laughs> ตามขากล้องเลยนะครับปลาตะเพียนตัวใหญ่นะครับตัวนี้นะครับ ตัวที่5แล้วนะครับตัวที่5แล้ว ยู หมาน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  <laughs> เย้ ตัวใหญ่ๆก็มีนะครับแต่ว่ามันไม่กินเบ็ดนะครับ <laughs> มันไม่กินเบ็ดได้แต่ตัวเล็กๆนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ ตอนนี้ ก็จะมืดแล้วนะครับมาให้อาหารปลาแล้วก็ ตกปลา ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ล้านหนึ่งก็คงลาไป เพียงแค่นี้นะครับวันนี้ นอนตื่นแล้วมาตกปลานะครับให้อาหารปลา ได้แต่ปลาตัวเล็กๆนะครับอันนี้ก็คือสระ ที่ไร่นะครับที่ไร่บ้านจะอยู่ตรงนู้นนะครับบ้านอยู่ตรงนู้น ที่เห็นหลังคานะครับที่เห็นหลังคา มันก็มีคอกวัว แล้วก็ตรงนู้นก็จะมีกำลังใจนะครับนั่งอยู่สองท่านด้านนู้นนะครับพี่สาวกับพี่เขยนะครับมาให้กำลังใจตกปลานะครับไม่ได้ปลาเลยได้ ปลาตัวเล็กๆนะครับ5ตัว <laughs> วันนี้ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปใหม่นะครับ เด้อ บาย
เกี่ยวเข่าบ่